อ๋อครับจริงๆก็ไม่เชิงไม่เปิดเผยแต่ผมค่อนข้างทำตัวธรรมดาจริงๆเราไปไหนก็สบายๆไม่ได้แบบอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับแต่ก็รู้สึกว่าเออถึงเวลาแล้วครับก็เลยยังไงก็คนนี้แน่นอนนะครับก็เลยแต่งคนนี้ดีกว่า จริงๆก็วางแผนกันสักพักหนึ่งเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือครอบครัวของแฟนผมเขาอยู่ที่อเมริกาครับก็ตอนแรกกะว่าจะรอ green card แล้วค่อยแต่งงานเพราะว่าถ้าแต่งปุ๊บผมจะได้ด้วยเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเราจะย้ายไปอยู่ที่นู่นแล้วก็จะได้ทำอะไรได้แต่ทีนี้มันต้องรอถึง5ปีคือต้องอยู่ที่นู่นยาวๆอย่างต่ำ3ปีครับก็ผมเลยรู้สึกว่าหุ้ยงั้นผมไม่เอาแล้วดีกว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งคืออเมริกาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับบวกกับว่าผมรู้สึกว่า connection ของผมผมมีธุรกิจผมมีอะไรที่นี่ผมสะดวกสบายที่นี่มากกว่าครับก็เลยกะว่าถ้าจะมีไว้แค่เผื่อในอนาคตไว้ในอนาคตที่จะไปแล้วค่อยทำอีกทีดีกว่า
แล้วอย่างทางภรรยาเราเขาจะโอเคไหมอยู่ที่นี่อะไร
โอเคครับก็โอเคผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นก็จากแค่หมั้นก็แต่งเลยดีกว่าครับ
อย่างช่วงฉลองนี่จะเป็นช่วงไหนยังไง
เป็นวันที่26ธันวาครับ
ธันวา
ใช่ก็จะจัดที่ สนามกอล์ฟในหมู่บ้านผมเลยก็จะมีโรงแรมเป็นครับ
ทำไมเว้นระยะห่าง
จะได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องชายผมก็แต่งปีนี้ครับแต่ว่าเขา plan มาก่อนก็เลยเกรงใจเขาครับคือเรามาเปลี่ยน plan ทีหลังก็เลยโอเคหมั้นแก้เคล็ดก่อนเพราะว่าคนจีนจะถือว่าพี่คนโตต้องแต่งก่อนอะไรเงี้ยครับก็เลยแค่หมั้นก่อนแล้วก็งานก็จะมีหลังจากน้องครับ
ทุ่มสินสอดอะไรไปเท่าไหร่คะ
จริงๆอันนี้ต้องขออนุญาตไม่บอกดีกว่าครับ
เออแต่ดูจากแหวนแล้วก็อลัง
<laughs> ครับ
ออกแบบอะไรเองไง
อันนี้แหวนออกแบบเองครับครับ ของผู้หญิงก็จะเป็นเม็ดเดียวอย่างเดียวครับ
พี่หลุยส์เรื่องทายาทมีอยากมีเลยไหมคะ
ทายาทผมว่าจะมองไว้เป็นปีหน้าครับก็คือ เราก็วางแผนไว้แล้วว่าไม่อยากให้ ตอนนี้อาจจะเร็วเกินไปแต่ก็ไม่อยากให้ช้าเกินไปครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นลูกโซ่ได้ก็คือถ้าเรามีช้าคนแรกเราอยากจะมีคนที่สองให้เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวอาจจะแบบมันจะยากหน่อยอะไรเพราะเดี๋ยวพอผู้หญิงอายุเยอะขึ้นอาจจะมีผลอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ตอนนี้ชีวิตครอบครัวแบบยังไงเราทำงานคนเขาเป็นแม่บ้านหรืออะไรยังไงคะ
ก็เขาทำงานครับตอนนี้เขายังทำอยู่ที่ CMG นะครับในเครือ Central นะครับแล้วก็เป็น brand specialist ของ Vidal Sassoon ครับก็ยังคนต่างคนต่างทำงานแต่ มีธุรกิจบางส่วนอย่างร้านอาหารก็มีน้องเขาก็มีเอามีเงินลงทุนลงมาด้วยเหมือนกันครับ
ชีวิตเข้าใหม่ประมาณมันต่างจากเดิมบ้างไหมคะแบบว่าได้อยากอยู่ด้วยกันแล้ว
ก็ชีวิตเหมือนเดิมเลยครับแต่ก็รู้สึกแบบน่ารักดีครับสามารถเรียกเขาว่าภรรยาได้อย่างเต็มปาก <laughs> ผมก็รู้สึก
คุ้นปากเลยตอนนี้
ก็ยังไม่คุ้นครับแต่ก่อนอันนี้เรียกได้แค่แฟนตอนนี้แบบภรรยาผมแล้วครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะพอแบบ
ชีวิตไม่เปลี่ยนเลยครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเรามีคนที่เรารักมากขึ้นนอกจากเขาแล้วยังมีครอบครัวของเขาครับผมรู้สึกว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อดูแลทุกคนนะครับคือหมายถึงว่าทางเขาก็ไม่เคยมาเรียกร้องอะไรอยู่แล้วครอบครัวน่ารักทุกคนน่ารักมากครับแต่ว่าแน่นอนครับคือถ้ามีอะไรผมช่วยได้ผมช่วยเต็มที่ครับ
เรามั่นใจอะไรกับคนคนนี้ถึงให้แบบให้มันเป็นคู่ชีวิตเรา
คนคนนี้คือ เป็นคนที่ support ผมดีมากเป็นคนที่แบบนำผมได้ในบางเรื่องด้วยซ้ำคืออยู่ด้วยกันแล้วก็แบบสบายใจ